มาพี่น้อง แล้วแล้ว
ลูกโดดลูกโดด สุดน่ะหูหมู
สวัสดีจ้า มาพ้อกันแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้เมนูเราก็สิเป็นแกงขี้เหล็กใส่หูหมูเด้อค่ะพี่น้อง หูหมูนี่ หูหมูเราต้มมาแล้ว ต้มแบบทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็กที่เราต้มสองน้ำ ขี้เหล็กนี่เราต้มสองน้ำ แล้วเราก็มาปั้นให้เป็นก้อนแบบนี้ค่ะ ก็จะมีขี้เหล็ก มีหูหมูค่ะ หูหมู ล้างทำความสะอาด ต้มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่อง เครื่องแกงเราก็จะมีพริก ตะไคร้ หอมแขก เราจะเอาไปตำเป็นเครื่องค่ะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดเนาะค่ะ ใบมะกรูด แล้วก็จะเป็น เดี๋ยวเบิ่งคัก เบิ่งซูมๆคักๆ ผักอีตู่ ผักอีตู่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอม ต้นหอม ผักชี ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาว แล้วก็จะเป็น ผักขา อืม ผักขางามงามแหมพี่น้อง นี่แหละค่ะ เครื่องของเรา เครื่องปรุงเราก็บ่มีหยังหลายจ้ะ มีเกลือ มีชูรส น้ำปลาร้า ข้าวเบือจ้ะ มาเรามาตำเครื่องกันจ้ะ ตะไคร้ หูหมูเราจะมาหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ
หั่นตามลายเจ้าของมักเลยจ้ะพี่น้อง เอาน้อยเอาใหญ่ก็แล้วแต่มัก น้อยใหญ่แล้วแต่ผู้มักจ้ะ มักใหญ่ก็ซอยใหญ่ มักน้อยก็หั่นน้อย
ใส่เครื่องลงไปเลยจ้ะ
เครื่องเริ่มหอมแล้วจ้ะพี่น้อง หอมได้ที่ละ เราก็จะเอาหูหมูลงไปเลยค่ะ นี่จะคั่วให้เข้ากันก่อน
ใส่น้ำยานางลงไปจ้ะ
แล้วเราก็จะใส่ ขี้เหล็กลงไปเลยจ้ะ ใส่ขี้เหล็กลงไปเลย แล้วก็บี้บี้บี้ให้มันละลายออกจากกัน เดี๋ยวเราจะปรุงรสกันจ้ะ น้ำปลาร้า ชูรส ข้าวเบือ ได้ที่แล้วเด้อจ้ะพี่น้องเราจะเอาผักมาใส่บัดนี้เราจะเอาผักมาใส่เลย เดี๋ยวเราใส่ใส่ลูกโดดก่อนจ้ะเสร็จแล้วเราจะตำเสร็จแล้วเราจะตำด้วยผักขาผักชีต้นหอมผักอีตูจ้ะผักขาลงไปเลยต้นหอมผักชีผักอีตูจ้ะนัวค่ะนัวค่ะนัวแน่จ้ะพี่น้องแซ่บแห้งหลายหอมห่วยห่วยเสร็จแล้วจ้า
มาพี่น้องแล้วแล้วป้าไปกินกันเลยจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้าพี่น้องกับช่องแซ่บเสยสูมื้อนี้คือเก่าจ้าพี่น้องแต่แนวแซ่บๆมาให้ซุมพี่น้องคือเก่าจ้าเอาแนวแซ่บมาซุมพี่น้องคือเก่านี่ก็มีอั่นแกงขี้เหล็กใส่หูหมูจ้าพี่น้องตำเครื่องใส่แน่นๆใส่ข้าวเบือใส่ผักหลายๆนี่จ้ะพี่น้องโอ้ยหอมห่วยๆเฮ็ดแล้วใหม่ๆเด้อเนี่ยแล้วก็จะมีอันนั้นพู้นน่ะไก่กรอบกรอบอืมแจ่วส้มอืมแจ่วพริกป่นเราผักเราก็สิมีถั่วพูนะจ๊ะพี่น้องมะเขือมะเขือแล้วก็ผักสลัดแตงเบิ่งอดได้มื้อเดียวข้าวเหนียวมื้อนี้ก็กินคือเก่าพี่น้องเบิ่งมาเด้อพี่น้องเอ้ยมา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 กินนำกันป๊าดอืม
อืม ลูกโดดลูกโดด อืม อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่เว้าหลายเด้อ มากับฮ้องพี่น้องกินข้าวโลด อืม พู้นน่ะ หูหมู อืม อืม แซ่บ ลูกโดดลูกโดด คุยเข้าไปพุ่น อืม อืม ลูกโดด แกงหวานหวานพี่น้องเอ้ย อืม อันเฮ็ดแนวกินนี่เฮ็ดเทื่อละหน่อยบ่เป็นเด้อพี่น้อง อืม ลูกโดด เฮ็ดแล้วก็ได้ตักไปเพื่อพี่เพื่อน้องนำเนาะ อืม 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 อืมพี่น้อง ลูกโดดอยู่ไสน้อลูกโดดว่าแม่นข้อยกินเบิดแล้วติฮึ ก็คือใส่หลายอยู่คือใส่เป็นสวนพู้น มื้อนี้ อืม อืม เอามันส่วงก่อนน่ะเนาะ พี่น้อง มันเป็นคือโซบ่เข่งนะพี่น้องเอ้ย มา เบิ่งซื่อๆมันบ่อิ่ม มากินนำกัน พู้นน่ะ อืม แซ่บ โดด อืมเนี่ยข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้ำลงไปเนาะพี่น้องแจ่วพริกป่นใส่พริกป่นใส่ชูรสนิดนึงใส่น้ำปลาบีบบักนาวหวดบัดนี้ข้าวเหนียวฮ้อนๆเบิดติบมาเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ห้องดู <coughs> อันเบิ่งแล้วกับอันเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องแล้วเทื่อได้มาเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเบิ่งเนาะอืมเอาเอาเข้าไปทั้งข้าวเหนียวทั้งหนังเอามันจะลดได้บ่มื้อนี้อ๋อพอพอพอข้าวเหนียวพอบ่ไหวบ่ไหวพี่น้องกินกินแล้วบ่รู้จักลุกเนี่ยอืมอันมันกินบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้องแต่มันหักอ่อนซ้อนเฮ็ดแล้วแล้วมันเฮ็ดแล้วแล้วมันอั่วรัวอยู่หั่นนะพี่น้องก็เลยตักมาสู่พี่น้องเบิ่งตักมาโซ่พี่น้องตักมาอ้างตักมาอ้างพี่น้อง ว่า ว่ามันเป็นอั่วรั่วอยู่นะพี่น้อง ไปแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า มื้อหน้ามาพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้วจ้า